สวัสดีครับพบกับผมเชฟอภิวัฒน์ดาราสอนนะครับ วันนี้ผมมีอาหารเวียดนามในหลักสูตรของอาหารเวียดนามระยะสั้นนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของเวียดนาม นะครับ เป็นแซนด์วิชเวียดนามหรือว่าบันหมี่นะครับ จริงๆแล้วน่าจะเป็นของฝรั่งเศสมากกว่า เพราะว่าวัฒนธรรมการทานนี่คล้ายๆของทางแถบยุโรปนะครับ ในส่วนประกอบของแซนด์วิชเวียดนามก็จะมีปาเต้นะครับ เรามาดูในส่วนของปาเต้ก่อนว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้ เป็น ตับไก่นะครับ ปาเต้นี้จะใช้เป็นตับหมูตับอะไรก็ได้นะครับ จะมีส่วนของเนยครับ เนยนิ่มนะครับ เราไปเอาเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องให้นิ่มนะครับ มี bay leaf นะครับ มีไทม์สดนะครับ กระเทียมจีนสับ หอมแดงสับ พาสเล่สับนะครับ มีเกลือ ผมใช้เป็นซอสปรุงรสนิดนึง แล้วก็พริกไทยดำนะครับ อันดับแรกเรามาเริ่มทำปาเต้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปใช้เขาทาขนมปัง เราก็จะมาผัดส่วนผสมทั้งหมดนะครับ โดยใช้ ใช้เนยผัด ผมจะใส่เนยไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นผมก็จะวอร์มให้เนยร้อนนิดนึง อันดับแรกผมจะผัดหอมกับ กระเทียมก่อนนะครับ ให้หอมก็มีลักษณะใสผมจะใส่หอมแดงเข้าไปก่อน ตามด้วยกระเทียมนะครับ ผัดไปจนให้หอมก็มีลักษณะ ใสนะครับ ผมก็จะใส่ ตับไก่ลงไป เราใช้เป็นตับหมูก็ได้นะครับ หรือว่าฟัวกราก็ได้นะครับ แล้วก็ผัดผัดให้เขาแค่สุกไม่ต้องให้แข็งนะครับ เพราะว่าถ้าแข็งเนี่ยเราไปโบริเนกหรือว่าปั่นเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดๆอยู่ไม่เนียนนะครับ จากนั้นผมจะปรุงรสด้วยเกลือ ใส่เกลือไปนิดนึงปลายช้อนนะครับ พริกไทยดำ ผมบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับตับไก่ก่อนที่เราจะนำมาปรุงอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะแช่นมไว้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน เพื่อลดความคาวแล้วก็ให้เขามี texture ที่สัมผัสที่นุ่มนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นผมจะใส่ไทม์ จะรูดไทม์ใส่ไปหน่อย ให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นและดับคาวได้ดีนะครับ หลังจากที่เราผัดตับไก่แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ยางเข้าไปนะครับ ผมก็จะนำตับไก่ที่เราผัดแล้วไปปั่น ใส่เครื่องปั่นนะครับแล้วก็ใส่เนยนิ่มเข้าไป ใส่พาสเล่สับเข้าไป แล้ว นำไปแช่เย็นไว้ประมาณหนึ่งหนึ่งคืนนะครับ ผมก็จะได้เป็น terrine ปาเต้ เป็นปาเต้นะครับ เป็นตับบดอย่างนี้นะครับ ไว้ทานกับขนมปัง ทานขนม เครื่องบันหมี่ก็จะมีนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นมีแตงกวาสไลด์นะครับบางๆ ก็จะมีผักดองนะครับ ตัวนี้ผักดองก็จะเป็นใช้แครอทกับหัวไชเท้าดองนะครับ รสชาติก็จะสามรสนะครับ เปรี้ยวหวานเค็ม ก็มีหมูยอ สูตรหมูยอและวิธีทำเราก็ทำไปแล้วในเทปที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะมีกุนเชียงนะครับ ตัวนี้วันนี้ไม่เวลาน้อยก็เลยไม่ได้ทำเองนะครับวันนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะมีเนยนิ่มนะครับ วางในภูมิห้อง วันนี้เชฟใช้เป็นหมูปรุงรสนะครับ ใช้เป็นหมูบะช่อหมูสับนะครับ มาผัดปรุงรสให้มีรสชาติเค็มหวานนิดนึง จริงๆถ้าไม่ใช้หมูสับใช้เป็นหมูหยองหรือไก่หยองก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีขนมปังนะครับขนมปัง จะใช้เป็นบาเก็ตก็ได้นะครับ เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะครับตรงนี้เชฟเลือกใช้เป็นขนมปังบันนะครับ โอเคแล้วมาผ่า ผ่าขนมปังก่อนนะครับ จากนั้นเชฟจะทาเนยนิดนึง เดี๋ยวนำไปกริลไปเซียที่บนกระทะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะเตรียมจานนิดนึง ตัวนี้เราไป เมนูนี้เราไปทำขายเป็นเมนูอาหารเช้าก็ได้นะครับ ขายเช้าๆนะครับ ในแหล่งชุมชนหรือว่า ใช้ในโรงแรมหรือร้านอาหารก็ได้นะครับเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยได้อีกเมนูหนึ่ง สะดวกนะครับในยุคนี้ก็ รับประทานได้เลยถือรับประทานได้เลยหรือว่าซื้อกลับไปทานบนรถก็ได้นะครับ โอเคพอเชฟ อุ่นขนมวางขนมปังเขาได้ประมาณสักกรอบนอกนุ่มในสักนิดนึง เริ่มปิดไฟก่อน จากนั้นเชฟก็จะมาประกอบร่างนะครับ ก็จะทาปาเต้ไปก่อนนะครับใช้หลังช้อนนะครับหรือใช้มีดเล็กก็ได้นะครับหรือมีดทาเนยก็ได้นะครับ เชฟก็จะทาเข้าไป รสชาติของปาเต้ก็จะเค็มๆมันๆนะครับมีหอมเนยนิดนึงจะสไตล์แบบ ยุโรปยุโรปหน่อย จากนั้นเชฟก็จะใส่ วันนี้เชฟใช้ผักกาดหอมนะครับเราจะใช้ผักกาดแก้วหรือว่าเลโรกิโดกหรือผักสลัดที่เราหาได้ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน เราจะเติมมะเขือเทศ หรือว่า หอมใหญ่หรือผักที่เราชอบก็ได้นะครับ จากนั้นเชฟก็จะวาง หมูยอลงไป สองข้างนะครับ ตามด้วยกุนเชียง ที่เราหั่นแล้ว แล้วก็หมูสับ แล้วก็จะเป็นแตงนะครับ จัดให้มีลักษณะสวยงามน่ารับประทานนะครับ มันท็อปด้วยผักดอง ถ้าท่านชอบชอบรสชาติเผ็ดแล้วก็เติมพริกเติมอะไรก็ไปได้เข้าไปได้นะครับตามที่เราชอบนะครับ ก็จะเติมอย่างนี้นิดนึง นี่สวยงามนะครับ ใส่ผักชีสักนิดนึงให้มีรสชาติที่หอมหน่อย จากนั้นเราก็พับเข้าหากันในลักษณะนี้นะครับ จัดใส่จานเสิร์ฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับบันหมี่หรือแซนด์วิชเวียดนามของเรานะครับน่ารับประทานครับขอบคุณครับ